รูปกับบรรยากาศจุดชมวิวตาลสามต้นนะคะที่นี่ finale มากๆต้องได้มาเที่ยวกันนะคะ ชอบชายหาดปราณบุรีที่มีถนนแล้วก็มี
ร้านอาหารก็อยู่ใกล้
รีสอร์ทร้านอาหารก็อยู่ใกล้ๆมีทะเลใช่ไหมคุณยุพินเนาะ
ๆค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็แบบมันสบายเป็นวันที่แบบวันแห่งการพักผ่อนน่ะเราจะมาเที่ยวปราณบุรีไปหัวหินก็ได้ง่ายมากข้างหน้าตรงนี้ทุกคนเราเรียกว่าจุดต้นตาลสามต้นนะมีคนน่ะไปออกันเยอะเพราะเป็นจุดที่สำหรับถ่ายรูปแล้วก็ เนี่ยเราคิดว่านะไม่แน่ใจว่าจะมีร้านไอติมขายหมดไปหรือยังร้านไอติมที่เรามีรู้สึกว่ากินแล้วอร่อยมากยังมีอยู่ไหมทุกคนเดี๋ยวเสาะหานี่ร้านไอติมวันนี้ย้ายมาอยู่ฟากนี้โอเคเดี๋ยวเราแวะกินไอติมกันแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวว่าตรงนี้เป็นร้านไอติมเจ้าดังนะเตงเดี๋ยวจอดรถก่อนคนจอดรถเรียบร้อยแล้วทุกคนจะสังเกตว่าตรงนี้นะคะเป็นจุดที่มีรีสอร์ทใหญ่ๆนะมาเปิดให้บริการเยอะแล้วก็จะมีคนลงมาถ่ายเซลฟี่กันเยอะมากเลยตรงนี้เขาเรียกว่าจุดต้นตาลสามต้น ที่เป็นเอกลักษณ์มากสังเกตนะคะมีต้นตาลสามต้นแล้วก็มีคนจอดรถมาถ่ายรีวิวมาถ่ายคอนเทนต์หรือเที่ยวกันเยอะมากนะ เพราะว่ามันมีความพิเศษต้นตาลสามต้นมันเอียงสวยตรงข้ามนี่เป็นร้านดังเลยแหละจะบอกว่าเดี๋ยวไปกินกันร้านไอติมนะคนในที่สุดแล้วก็มาถึงแล้วนะคะมาทุกครั้งต้องมาเช็คอินที่นี่ทุกคนคือต้องได้มากินนะ ไอศกรีมกะทิสดของที่นี่เลยนะสนะเป็นลูกค้าประจำมาที่นี่นอกจากได้มาถ่ายภาพกับต้นตาลสามต้นแล้วเนี่ยก็ยังต้องได้มากินเพราะว่าเขาว่า พิเศษจริงๆคือมันพิเศษแบบหอมอ่ะเจงหอมแบบไอติมโบราณอ่ะไอศครีมเนื้อมะพร้าวที่เขาแงะมาจริงๆอ่ะแล้วกินบนเขาเรียกเปลือกมะพร้าวใช่ไหมเห็นไหม ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ได้เลยครับ
เครื่องอะไรก็ครบก็สดทุกอย่างเลยเห็นไหมจ๊ะ เขาให้เน้นๆคุณยุพินสั่งใช่ไหมอันนี้
เอาขนมปัง
เอานมปังเหรอคะเอาเครื่องแน่นๆจ้ะ พ่อค้าใจดีใจดีมาก
นี่เป็นแบบมะพร้าว
นี่ ยื่นมาหน่อยครับอุ้ยน่ากิน
สวยนะ
แล้วกาแฟกระป๋อง นี่ ร้านน่ารัก ตามีอาระวังหลังหน่อยเดี๋ยวจะชนก้นเอา นี่คือร้านกาแฟเป็นรถโวล์คสวาเกนน่ะทุกคนน่ารักเขาตกแต่งได้ตะมุตามิมากเลยอ่ะหน้าร้านเห็นไหม น่ารักมากตรงตาลสามต้นเปิดใหม่เหรอคะ
ปีกว่า
เปิด3 ปีกว่าค่ะมีอะไรแนะนำคะร้านนี้ร้านกาแฟสดอ้าว
มีด้านบนนี้เป็นเมนู ที่ จะค่อนข้างพิเศษหน่อย
เมนูค่อนข้างพิเศษสำหรับคนรักกาแฟนะ น้ำผึ้งเขียวเหนียวซับ <laughs> ชอบกินเมนูนี้นะคะ พี่พินเอาอะไรจ๊ะ
อเมริกาโน่
เอาอเมริกาโน่อะไรคะมีหลายอเมริกาโน่มาก
น้ำอ้อยน้ำตาลสดน้ำส้มน้ำตาลลอยแก้ว น้ำสับปะรดหอมสุวรรณ
แก้ว
เอาลูกตาลลอยแก้วอเมริกาโน่ลูกตาลลอยแก้วจ้า
ลองชิมดูค่ะ
ลองชิมดูจ้ะ โอ้ย
กับไอตัวเนี้ยของแท้นะกาแฟอเมริกาโน่
ของแท้อเมริกาโน่ของแท้นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เคยมาแล้วใช่ไหมเคยกินแล้วใช่ไหม
เคยแล้วค่ะมาบ่อยค่ะ
<laughs> มาบ่อย คุณยุพิน <laughs> นี่ชอบจังเลยชอบคำนี้กาแฟกระป๋องรู้สึกง่วงก็เอสร้อน จะ move on ก็มอคค่าห่วงหาก็คาปู miss you ก็ลาเต้ถ้าว้าเหวก็ชาไทยเปี่ยวใจก็ชาเขียวรักเดียวก็อเมริกาโน่โกโก้สำหรับคนน่ารักขอบคุณที่แวะมาทีนี้พออ่านกรอนนี้แล้วเราคิดว่าเราก็ต้องสั่งโกโก้แล้วแหละเพราะว่าเราเป็นคนน่ารักนะทุกคน นี่พี่เขาช่างคิดนะคะ <laughs> คนน่ารักต้องกิน
อเมริกาโน่จะเป็นกาแฟตัวนี้
คนน่ารักต้องกินโกโก้พี่เขาบอก นี่พี่เขาเขียนไว้
แสดงว่าหนูไม่น่ารักหนูถึงกินอเมริกาโน่สิ
<laughs> เดี๋ยวเขาบอกว่าอเมริกาโน่คือคนแบบไหนนะนี่รักเดียวก็อเมริกาโน่พี่พินกินถูกแล้วเลือกถูกแล้วโอ้เสร็จแล้วพี่เดี๋ยวลองกินนะเดี๋ยวถ่ายก่อนแชะ กับตาลสามต้นด้วย สวยแชะ นี่ค่ะได้แล้วทุกคนนี่คือโกโก้สำหรับคนน่ารักใครน่ารักก็ต้องสั่งโกโก้สำหรับคนรักเดียวใจเดียวก็ต้องสั่งอเมริกาโน่นะตื่นเต้นที่จะรอชิมแล้วค่ะทุกคน
อร่อยมากค่ะชิมแล้วค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
นี่อร่อยอร่อยมาก อร่อยมากค่ะเดี๋ยวชิมนะนี่ครัวซองไอศกรีมสูตรใหม่ ก็อันนี้นะคะโตมาที่นี่นะคะต้องลองทั้งสองร้านนะทุกคน ขอบคุณค่ะน่ารักมากนะคะบอกให้เราโพสท่าพร้อมพี่เขาเก่งจริงๆมืออาชีพมากขอบคุณค่ะ
โปรโมทก่อนนะคะโปรโมทกาแฟพี่เขาก่อนค่ะ
โปรโมทกาแฟ